มะเร็งอะค่ะ มันมันอาจจะทิ้งร่องรอยของ บาดแผล นะคะ ให้เราดูไว้เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้เราใช้ชีวิตไม่ประมาท การวิ่งของเราก็คือ แรงบันดาลใจตอนแรกคือเกิดจากวิ่งตามแฟน <laughs> อันดับแรกก่อน เพราะว่าแฟนวิ่งเพื่อลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็ได้ผลเราก็เลยโอเค เขาก็เลยชวนเราไปวิ่ง มีความรู้สึกว่ามันเจ็บที่หน้าอกข้างขวา พอไปโรงพยาบาลปุ๊บหมอก็จับ ตรวจเจอว่าโอเคนะ ข้างนี้มีก้อนนะ พอหมอบอกว่าโอเคครับ เป็นเนื้อร้าย หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็ง หมอบอกว่า ต้องตัดเต้าทั้งเต้าออกเลย ตอนนั้นตัดสินใจ ตัดสินใจตัดเลยนะคะ คือไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าห่วงว่าสงวนเต้าหรืออะไร คือตัดสินใจตัดเลย หมอบอกพูดคำสั้นๆเลยค่ะว่า รักษาชีวิตไว้ก่อน คือตอนหลังจากที่รู้ว่าตัวเองต้องตัดหน้าอกไปเนี่ย หน้าอกคือสิ่งที่ที่ผู้หญิงทุกคนเป็น บุคลิกภาพ เป็นความมั่นใจ บอกตรงๆเลยคือกลับมานอนร้องไห้อยู่ สองถึงสาม วัน แล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่เราก็มองมองไปรอบๆอะค่ะ ว่าเฮ้ยมีคนที่เขา เขาก็เป็นเหมือนเรานะ ตอนนั้นให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ครอบครัวให้กำลังใจ เพื่อนให้กำลังใจ ที่ทำงานให้กำลังใจ คือโรคนี้คือมันต้องมีกำลังใจที่แข็งแรงอะค่ะ ถึงจะแบบออกมาลุยออกมาสู้กับมัน ตอนที่พอรู้ว่าเป็นมะเร็งอะค่ะ ปกติเราวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เพื่อความสุข พอหลังจากที่เรารู้เป็นมะเร็งปุ๊บ เป็นมะเร็งเหรอ งั้น งั้นทำไงดี งั้นก็วิ่งให้มะเร็งมันดู เพราะปกติเราจะวิ่ง วิ่งแบบตามเป้าหมายไต่ระยะ ห้ากิโล สิบกิโล วิ่งเพื่อว่า เวลาที่ดีขึ้น New พี บี แต่พอเป็นมะเร็งปุ๊บ เป้าหมายก็การวิ่งไม่ได้หายไปค่ะ ก็เราก็ยังวิ่งเหมือนเดิมแต่เราก็วิ่งให้มะเร็งมันดูไปเลย ให้มันดูว่าเราสามารถก้าวข้ามผ่าน อุปสรรคความทุกข์ความเจ็บปวดความทรมาน ช่วงที่ เรารักษา แล้วก็พามะเร็งไปจบฟูลด้วยกัน คือคิดแค่นี้ว่าจะพามะเร็งไปจบฟูลมาราธอนด้วยกัน คือตอนนั้นคีโมเข็มที่แปด แล้วก็พักได้หนึ่งสัปดาห์แล้วก็ไปวิ่ง ตอนนั้นความรู้สึกที่จบฟูลคือ มะเร็ง กับเรา ไปด้วยกัน คือเราผ่านวิกฤตของผมร่วงมาแล้ว อาเจียนแล้ว แล้วมันแพ้หนักขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งอะค่ะ เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อย มัน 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 มันไม่อยากไปคีโมแล้ว แต่ด้วยที่ว่า เฮ้ย เราจบมาราธอนมาแล้วนะ อ่า ถ้าเทียบกับ เข็มที่สิบเนี่ย เป็น เข็มที่ อ่า เป็น เป็นระยะที่เราวิ่งอยู่ที่กิโล สามสิบห้า ปีศาจที่ สามสิบห้า นั่นเอง กำลังที่จะมา อ่า ฉุดรั้งเราไว้ ดังนั้นเราก็ชนะใจตัวเอง ออกไปรับคีโมเข็มที่สิบเอ็ด แล้วก็เข็มที่สิบสอง ค่ะ แล้ววันที่เข็มที่สิบสอง เข็มสุดท้าย ความรู้สึกมัน เฮ้ย เราชนะแล้ว เข็มที่สิบสอง แล้ว เราใส่เสื้อ finisher ไปคีโมเลยค่ะวันนั้น บางคนบอกว่า อยากจะหาย แต่คำว่ามะเร็งมันไม่ได้หายกันง่ายๆอะ คือ เราใช้ เราใช้คำว่าอยู่กับมันดีกว่า ถ้าเราอยู่กับมัน เราไปใช้ชี-ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับมัน มันก็พาเราไปสู่เป้าหมายหรือสู่ชัยชนะที่รอ หรือเส้นชัยที่รออยู่ข้างหน้าได้ค่ะ